สามโคกเรดิโอ
หมีเป็นเผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างเก่าแก่ โดยมีการประมาณว่าเผ่าพันธุ์ของมันมีอายุมากกว่า 38 ล้านปี อยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างยาวนาน สร้างตำนานและเรื่องราวมากมาย หมีเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่ทั้งมีความดุร้าย และความน่ารักไปพร้อมๆกันอย่างน่าประหลาด หมีปรากฏตัวในภาพยนตร์ก็ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นหมีจริง หมี CG หมีการ์ตูน มันสื่อให้เห็นว่ามนุษย์ยังคงผูกพันกับหมีมาโดยตลอด ตลอด 4K กับรายการ The Spin-off รายการที่จะสปินคุณออกไปพบกับสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณอาจมองข้ามไปในโลกภาพยนตร์ จะพาไปดูหนังหมี เอ้ย ภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวของหมี ที่กินใจผู้คนทั้งโลก กับแพดดิงตันหมีเล็กในเมืองใหญ่ ย้อนกลับไปในปี 1926 โทมัส ไมเคิล บอร์น ถือกำเนิดที่เมืองนิวเบอรี ประเทศสหราชอาณาจักร ด้วยบิดาเป็นผู้จัดการร้านไปรษณีย์ทำให้เขาชอบการอ่านมาตั้งแต่เด็ก เขาเข้าเรียนโรงเรียนที่ไม่ได้ชอบเท่าไหร่ ด้วยเหตุผลที่ว่าแม่ชอบตราประจำโรงเรียนเลยส่งเข้าเรียน ยังไม่ทันที่เขาจะได้สำเร็จการศึกษาดีนัก ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง บอนได้เข้าไปทำงานในสำนักทนายของกองทัพ เนื่องจากได้อาสาเป็นลูกเรือแล้ว แต่พบว่าเขามีอาการเมาเครื่องบิน หลังจากเสร็จสงครามจึงได้มาทำงานเป็นผู้ช่วยวิศวกรที่สำนักข่าว BBC ในตำแหน่งตากล้อง ระหว่างนั้นบอนเขียนเรื่องสั้นส่งนิตยสารได้เงินต่อเรื่องที่ประมาณ 7 ปอนด์ ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นักสำหรับเขา ในระหว่างการเดินทางกลับบ้านในช่วงวันคริสต์มาสในปี 1956 เขาสังเกตว่าที่สถานีรถไฟแพดดิงตันในเมืองลอนดอน มีตุ๊กตาหมีวางขายอยู่ในร้านขายของเล่นแถวนั้น เขาจึงซื้อกลับไปให้ภรรยาของเขา พอมานั่งหวนรำลึกถึงความโหดร้ายในช่วงสงครามโลกที่มีผู้ลี้ภัยชาวยิวหลบหนีเข้ามาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ นั่นทำให้เขาเกิดไอเดียว่าถ้าจะมีหมีที่หนีออกมาจากป่าเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่เพียงตัวคนเดียว มันจะเป็นยังไง เขาจึงเริ่มจรดปากกากลั่นกรองความคิดทุกอย่างออกมา ในเวลาเพียง 10 วัน A Bear Called Paddington จึงสำเร็จในที่สุด แต่กว่าจะได้ตีพิมพ์วางจำหน่ายก็เดือนตุลาคมปี 1958 A Bear Called Paddington เป็นหนังสือนิทานเด็กที่เล่าเรื่องราวของครอบครัวบราวน์ ครอบครัวชาวอังกฤษที่แสนธรรมดา ได้มาพบกับหมีน้อยตัวหนึ่งที่มาจากดินแดนมืดดำของเปรู หรือ Darkest Peru มันได้มาหยุดที่สถานีแพดดิงตันเมืองลอนดอน ด้วยหมวกใบโพรก กระเป๋าเดินทาง1ใบ และป้ายชื่อห้อยคอที่เขียนด้วยภาษาอังกฤษว่า โปรดดูแลหมีตัวนี้ด้วย ขอบพระคุณ ครอบครัวบราวน์ตัดสินใจที่จะรับมาเลี้ยง และตั้งชื่อให้มันว่าแพดดิงตัน ตามชื่อสถานีรถไฟที่ค้นพบมัน โดยแพดดิงตันเป็นหมีที่สามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ และชอบกินมามาเลตหรือแยมผิวส้มมากๆ แต่ด้วยความที่มันเข้ามาในเมืองใหญ่เป็นครั้งแรก จึงต้องปรับตัวอย่างหนัก แต่การมาถึงของมันได้ช่วยเพิ่มไวบ์ให้แก่บ้านบราวน์เป็นอย่างมาก หนังสือ A Bear Called Paddington ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากและขายดีที่สุดในยุคนั้น ด้วยคาแรคเตอร์ของเจ้าแพดดิงตันเองก็ดี ไวบ์ของเรื่องก็ดี ทำให้บอนได้แต่งเรื่องราวอื่นๆออกมาอีกจำนวนมาก แพดดิงตันได้กลายมาเป็นมัสคอตประจำสถานีรถไฟแพดดิงตัน โดยมีรูปปั้นของมันตั้งไว้ในสถานีให้คนมาถ่ายรูป มีการผลิตตุ๊กตาแพดดิงตันหน้าตาน่ากอด เป็นขวัญใจและเป็นหน้าเป็นตาให้แก่ชาวอังกฤษไม่น้อยไปกว่ามิสเตอร์บีนหรือเจมส์บอนด์ แพดดิงตันได้ถูกนำไปผลิตเป็นเหรียญที่ระลึกให้สะสมในปี 2019 ด้วยมูลค่าหน้าเหรียญที่ครึ่งปอนด์ แต่มีราคาขายต่อเหรียญถึง 60-80 ปอนด์เลยทีเดียว ไมเคิล บอนด์เสียชีวิตในปี 2017 ด้วยวัย 91 ปี ซึ่งผลงานสุดท้ายของเขาคือ Paddington at St. Paul's ได้ตีพิมพ์และวางจำหน่ายในวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2018 เพื่อครบรอบวันเสียชีวิตของเขา และเป็นการฉลองครบรอบ 60 ปี หนังสือชุดแพดดิงตันอีกด้วย แพดดิงตันได้รับการดัดแปลงเป็นการ์ตูนฉายในทีวีมาแล้วหลายครั้ง ครั้งแรกที่ได้ออกอากาศเป็นซีรีส์คือเวอร์ชันปี 1976 ในชื่อสั้นๆว่า แพดดิงตัน เป็นงานสต็อปโมชั่นที่นำเรื่องราวจากช็อตเด็ดของหนังสือเล่มต่างๆ รวมเป็นจำนวน 56 ตอน ฉายช่อง BBC One ของอังกฤษ เวอร์ชันต่อมาออนแอร์ปี 1989 ในชื่อว่า Paddington Bear เป็นครั้งแรกที่ใช้ทีมงานจากอเมริกา โดยได้ Hanna-Barbera สตูดิโอการ์ตูนชื่อดังมาสร้างสรรค์ ได้เป็นซีรีส์ขนาดสั้นจำนวน 13 ตอน เนื้อเรื่องอ้างอิงจากต้นฉบับ โดยมีการเสริมตัวละครชาวอเมริกันเข้าไปด้วย เพื่อให้ relate กับผู้ชมชาวอเมริกัน <laughs> เวอร์ชั่นต่อมาคือ The Adventures of Paddington Bear on air ปี 1997 เป็นการร่วมมือระหว่างสตูดิโอจาก 3 ประเทศได้แก่ แคนาดา ฝรั่งเศส และอังกฤษ งานภาพเป็นแบบการ์ตูน 2 มิติสีสันสดใส เนื้อเรื่องจะดัดแปลงมาจากหนังสือเล่มต่างๆ ที่ได้วางจำหน่ายไปแล้ว น่าเสียดายหลังจาก on air ไปได้ 3 ซีซั่น จำนวน 39 ตอน ซีรีส์ได้ถูกยกเลิก ทำให้ถูกตัดจบไปในปี 2000 ต่อมาในปี 2007 เดวิด เฮย์แมน โปรดิวเซอร์ของหนังชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับคนแสดง ได้ออกมาประกาศว่าได้มีการตกลงสร้างหนังคนแสดงของแพดดิงตัน โดยตนจะเป็นโปรดิวเซอร์ ได้พอล คิง มารับบทผู้กำกับและเขียนบท สตูดิโอที่มาทำหน้าที่โปรดักชันและจัดจำหน่ายคือ สตูดิโอคานาล ค่ายหนังขนาดใหญ่จากประเทศฝรั่งเศส แต่กว่าที่จะได้เริ่มการถ่ายทำคือปี 2013 เข้าไปแล้ว ในตอนแรกได้อาโคหรือโคลินเฟิร์ธหนุ่มอังกฤษเจ้าเสน่ห์มาให้เสียงเป็นแพดดิงตัน การถ่ายทำเสร็จสิ้นเมื่อกลางปี 2014 แต่สตูดิโอคานาลเห็นว่าเสียงของอาโคไม่เข้ากับคาแรคเตอร์ของแพดดิงตันในแบบที่คิดไว้ อาโคจึงต้องถอนตัวออกจากโปรเจกต์อย่างเศร้าสร้อย โดยได้นักแสดงคนใหม่มาให้เสียงแพดดิงตันแทนก็คือเบน วิชอร์ หรือที่เรารู้จักกันมากที่สุดในบทของคิว เจ้าแห่งแกดเจ็ตจาก 007 โดยแพดดิงตันในหนังฉบับนี้สร้างสรรค์ขึ้นด้วย CG เต็มรูปแบบ เมื่อเสร็จสมบูรณ์จึงได้ฉายในโรงภาพยนตร์เดือนพฤศจิกายนปี 2014 หนังอ้างอิงเค้าโครงของหนังสือต้นฉบับนั่นคือแพดดิงตันต้องลี้ภัยออกมาจากประเทศเปรูกับป้าลูซี่ เนื่องจากป่าที่เขาอาศัยอยู่เกิดแผ่นดินไหวฆ่าชีวิตลุงของเขา หลังจากล่องเรือมาลงที่ประเทศอังกฤษ ป้าลูซี่ก็ตัดสินใจแยกย้ายกับแพดดิงตัน เพราะป้าแก่แล้วจะไปอาศัยในบ้านพักหมีชรา และเชื่อว่าแพดดิงตันไปอยู่กับครอบครัวคนน่าจะไปรุ่งกว่า มันก็เดินทางออกไปหยุดอยู่ที่สถานีรถไฟแพดดิงตันในเมืองลอนดอน จนกระทั่งครอบครัวบาวมาเห็น ก็ตัดสินใจรับมาเลี้ยง และตั้งชื่อให้ว่าแพดดิงตันตามชื่อของสถานีที่เจอกัน มันต้องปรับตัวอย่างมากจากการมาใช้ชีวิตในเมือง และเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยเห็นด้วยพอสมควร นอกจากเบนวิชอร์ หนังยังได้แซลลี่ฮอว์กิง นิโคลคิดแมน จิมบรอดเบนต์ และจูลี่วอเตอร์มาร่วมจอ หนังยังได้ไมเคิลแกมบอนหรือศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์มาพากย์เสียงเป็นลุงของแพดดิงตัน และอีเมลดาสตอนตัน ศาสตราจารย์อัมบริดจ์มาพากย์เสียงเป็นป้าลูซี่ของแพดดิงตันอีกด้วย ถือว่าเก๋พอตัวเลย หลังจากออกฉายหนังประสบความสำเร็จอย่างมาก นอกจากคะแนน Rotten Tomatoes ที่ 97% ยังทำรายได้ทั่วโลกไปได้ 280 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้างที่ประมาณ 60 ล้านเหรียญสหรัฐ ถือว่าเป็นกำไรค่อนข้างมหาศาล นั่นทำให้สตูดิโอคานาลประกาศสร้างภาคต่อทันที และในปี 2016 สตูดิโอคานาลได้ประกาศการถือครองทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหมดของแพดดิงตัน รวมไปถึงเข้าซื้อบริษัทที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์ของแพดดิงตัน นั่นคือหากมีการสร้างหนังซีรีส์หรือแอนิเมชันใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับแพดดิงตัน จะเป็นการตัดสินใจของสตูดิโอคานาลเท่านั้น และในปีต่อมาแพดดิงตันก็ได้มีหนังโรงในภาคที่ 2 โดยทีมงานและนักแสดงจากภาคแรกล้วนกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีนักแสดงมาสมทบคือ ฮิวจ์ แกรนท์ และเบรนแดน กรีสัน หรือศาสตราจารย์มูดี้ ถือว่ารวมดาวจากแฮร์รี่พอตเตอร์มาพอสมควร หนังเล่าเรื่องราวของแพดดิงตันหลังจากปรับตัวเข้ากับครอบครัวใหม่และชาวบ้านในละแวกนั้น ก็อยากส่งของขวัญกลับไปให้ป้าลูซี่ เนื่องในวันเกิด ก็ไปเจอหนังสือ pop-up อยู่หนึ่งเล่ม แต่มันก็มีราคามาก มันก็เลยแบบจะทำงานเพื่อเก็บเงินซื้อหนังสือ วันหนึ่งมีโจรมาขโมยหนังสือไปจากร้านของเก่า มันก็วิ่งไปตามจับโจร แต่โจรหนีไปได้ แล้วแพดดิงตันก็โดนเข้าใจผิดว่าเป็นขโมยเสียเอง เลยถูกจับขังคุก ครอบครัวบราวน์เชื่อว่าแพดดิงตันไม่ได้ทำ และพยายามสืบหาโจรตัวจริง แพดดิงตันไปอยู่ในคุกก็ต้องปรับตัวกับสถานที่ใหม่ และต้องมาคาดเดาใจเพื่อนใหม่ในนั้น ภาคนี้ทุนสร้างอยู่ที่ราวๆ 40 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ทำเงินทั่วโลกได้ที่ 230 ล้านเหรียญสหรัฐ ก็ยังถือว่าได้กำไร แต่ในแง่คำวิจารณ์นั้น หลายคนยกให้ดีกว่าภาคแรกอย่างมาก ตัวหนังได้คะแนน Rotten Tomatoes ที่ 100% และได้สัดส่วนมะเขือสดเป็นอันดับที่ 1 ของเว็บไซต์มายาวนานหลายเดือน จนกระทั่งมีรีวิวหนังชิ้นใหม่ที่แจกมะเขือเน่าให้แก่เจ้าหมีน้อย จนมันตกอันดับในที่สุด บาปมาก ใครเป็นคนทำ ถึงกระนั้นแฟรนไชส์แพดดิงตันโดยการนำของสตูดิโอคานาลก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ ในปี 2019 ได้ออกฉายแอนิเมชันซีรีส์ทางช่อง Nickelodeon โดยเป็นแอนิเมชัน3มิติเต็มรูปแบบ และยังได้เบนวิชอมาพากย์เสียงเป็นแพดดิงตันอีกแล้ว ถือว่าดึงดูดมากๆ ซีรีส์จะเล่าเรื่องราวของแพดดิงตันที่เขียนจดหมายไปหาป้าลูซี่ว่า ระหว่างที่อาศัยกับครอบครัวบราวน์เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรบ้าง ก็จะดัดแปลงเนื้อหามาจากหนังสือต้นฉบับและแต่งเรื่องเข้าไปใหม่ด้วย ตัวซีรีส์ได้ออนแอร์อยู่ 2 ซีซั่น และในขณะที่กำลังอัดพอดแคสต์อยู่นี้ สตูดิโอคานาลได้ประกาศสร้างซีซั่น 3 ของแอนิเมชันและหนังคนแสดงภาค 3 โดยที่พอลคิงจะไม่ได้กลับมากำกับแล้ว เนื่องจากติดโปรเจกต์วองก้าเวอร์ชันทิโมธีจาลาเมตแต่ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ เราจะยังคงได้เห็นเจ้าหมีน้อยในหน้าจอกันต่อไปอีกยาวๆแล้วแหละ จบหลักสูตรแพดดิงตัน 101 เราจะมาเข้าสู่หัวข้อต่อไปว่าทำไมแพดดิงตันจึงเป็นที่รักของคนทั้งโลก นอกจากจะเป็นหนังสือเด็กที่ขายดีมากๆ ยังเปลี่ยนชีวิตใครหลายคนได้ด้วย จากที่ได้เล่าไปข้างต้น แรงบันดาลใจของแพดดิงตันเกิดจากความโหดร้ายของสงครามโลก ที่ทำให้คนจำนวนมากสูญเสียบ้านของตัวเอง จึงได้เดินทางเข้ามายังเมืองใหญ่ โดยหวังว่าที่นั่นจะให้โอกาสและสร้างชีวิตใหม่ของตน แพดดิงตันจึงเป็นตัวแทนของกลุ่มคนเหล่านั้น กลุ่มคนผู้ลี้ภัยเข้ามา หากว่ามันยังดูไกลตัวเราไป ลองนึกถึงตัวเองที่เป็นคนต่างจังหวัด ต้องเดินทางเข้ามาเรียน มาทำงาน ในกรุงเทพ เมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยโอกาส เราต้องปรับตัวอย่างมากในการใช้ชีวิตในเมืองนี้ ต้องแข่งขันแข่งแย่งกับคนอื่น ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่บ้านเกิดของเราไม่มี บางครั้งที่เรารู้สึกว่าตัวเองแปลกแยกจากคนอื่น แม้จะสื่อสารภาษาของเขาได้ แต่ก็เหมือนไม่เข้าใจเขา บางครั้งเรารู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวในเมืองใหญ่ หัวใจกลับหดเล็กลง นั่นมัน dark มากๆ แต่สิ่งที่ช่วยอบอุ้มหัวใจของแพดดิงตันไว้ คือครอบครัวบราวน์ ครอบครัวที่ไม่ได้เป็นสายเลือดเดียวกับเขา แต่เป็นครอบครัวที่รักเขาเหมือนเป็นลูกแท้ๆของตัวเอง ครอบครัวบราวน์ทำให้แพดดิงตันได้เห็นถึงความรักและความห่วงใย เขาเริ่มเข้าใจครอบครัวมากขึ้น ครอบครัวเริ่มเข้าใจเขา จังหวะของพวกเขาประสานกัน และนั่นช่วยสลายความรู้สึกแปลกแยกลงไปทีละนิด นอกจากนี้แพดดิงตันเป็นหมีที่สุภาพมาก เราอาจจะเคยมีภาพจำว่าตัวละครหมีพูดได้ หรือตุ๊กตาหมีมีชีวิตจากหนังเรื่องต่างๆ มักจะสร้าง character ให้หลุดโลกไปเลย แต่แพดดิงตันกลับเป็นขั้วตรงข้าม ถึงแม้มันจะชอบบังเอิญก่อเรื่องวุ่นๆ แต่มันปรารถนาดีต่อคนอื่นอย่างมาก มันเคยได้รับการสั่งสอนจากป้าลูซี่ว่า If we are kind and polite, the world will be right หรือถ้าเราเป็นคนสุภาพและจิตใจดี โลกก็จะเป็นที่ของเรา นั่นคือพอมันปฏิบัติดีต่อคนอื่น คนอื่นก็จะปฏิบัติดีต่อเขา มองย้อนกลับมาในชีวิตจริงที่เราได้เข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่ ได้พบกับเพื่อนใหม่ ได้มีคนที่ห่วงใยเรามากๆ ดังเป็นครอบครัวของเขา มันช่วยฟื้นฟูจิตใจดวงน้อยนี้ได้ และในที่สุดถ้าจิตใจเราพองโต เราก็จะเป็นไวบ์ที่ดีให้แก่เขากลับไป เป็นความผูกพันแบบหมุนไปด้วยกัน เหมือนเพลงของเฉลียงที่เธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ และสองเราก็ยังหมุนรอบตัวเอง เฮ้ย อ่านแบบไม่มีทำนองยากจัง พูดอย่างนั้นก็เถอะ ในฉากที่แพดดิงตันติดคุก ภาพตัดมาที่ชาวบ้านรู้สึกว่าตัวเองขาดไวบ์ในชีวิตไป บรรยากาศของละแวกบ้านก็เริ่มหม่นหมอง ผู้คนเริ่มใช้ชีวิตไม่เป็นปกติ เพราะขาดแพดดิงตันไป เศร้านะ ชีวิตจริงแม้จะไม่มีหมีอย่างแพดดิงตัน แต่เชื่อว่าคนเราสามารถหาอะไรมายึดเหนี่ยวจิตใจได้ พูดง่ายๆคือ ทุกคนมีแพดดิงตันของตัวเอง แต่มันจะเป็นอะไรก็ได้ ขอแค่หาให้เจอและรักษามันไว้ให้ดี สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดจากหนังทั้งสองภาคคือ แต่ละตัวละครมีจุดเด่นของตัวเอง ซึ่งมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่จุดเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ที่พอเอาออกมาใช้ร่วมกัน มันช่วยชีวิตแพดดิงตันไว้ได้ เรื่องเศร้าคือหลายคนมีพลังตรงนี้ซ่อนอยู่ แต่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะตัวเองมองไม่เห็น หรือคนอื่นมองไม่เห็น แต่เชื่อเถอะ ถ้ามีคนเห็นอย่างน้อยหนึ่งคน มันช่วยพาเราก้าวข้ามกับดักของการขาดความมั่นใจในตัวเองลงไปได้ และจะทำให้เรารักตัวเองมากขึ้น นั่นก็เป็นไว้บวกที่เราส่งมันออกมา ถึงแม้ว่าหน้าหนังจะดูเหมือนหนังเด็กผจญภัยดูเอาตลกขำๆ แต่กลับเยียวยาจิตใจให้กับคนดูอย่างเรา โดยไม่ทันคาดคิด มองย้อนกลับไปว่าเราเหนื่อยมาทั้งวันกับการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ กับผู้คนที่ไม่เห็นความดีของเรา ความโดดเดี่ยวท่ามกลางผู้คนที่กัดกินจิตใจของเราในแต่ละวัน ถูกเยียวยาไปได้ด้วยหมีตัวเล็กๆ กับแซนด์วิชแยมมามาเลต ถ้ามุดหน้าจอเข้าไปได้ คงอยากกอดมันไว้แน่นๆ กอดแล้วร้องไห้ใส่บ่า บอกว่าช่วยเราที ช่วยเยียวยาเราที แพดดิงตันในเสื้อโค้ทสีน้ำเงิน หมวกผ้าสีแดง คงหยิบกระปุกแยมผิวส้มออกมา แล้วกระซิบบอกกับเราว่า กินนี่สิครับ เผื่อช่วยได้ รับฟังรายการ The Spin-Off ตอนต่อไปได้ที่ช่องสามโคกเรดิโอ ติชมได้ที่ Twitter @starlord4k @theopeningcast พบกันวันพฤหัสเว้นพฤหัส สำหรับวันนี้สวัสดีครับ